สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่าย ขอบคุณป้าแตงที่สวยเด้อ
ป้าแตงที่ให้
ของขวัญรางวัลคนเก่ง ป้าแตงซื้อไก่ KFC ให้หนึ่งถังใหญ่เลย
อุ้ยมีซุปด้วยมีซุปอันนี้ด้วยจะกินซุปอันนี้
วันนี้สวยยังแม่ไม่เห็น
สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณป้าแตงเด้อ ไอฟิวก็หิวด้วย <laughs> พอดีเลยฟิวอาบน้ำนั่นนี่
มาใส่วะดีๆ
พี่แก้มมาจานมาลูก นู่นน่ะ
อาจารย์มากินมายายกินมันบดไหมยาย
ทำไงล่ะพี่เทน
ทำไง
ทำไง
ครับ
พูดด้วยว่ะ
ใส่กินดี
ขอบคุณครับป้าแตง
ขอบคุณครับป้าแตง
ๆจ้า
เรียกยาดากินด้วยปะ
ดากินไหม
ก็มีซอสใส่ไหม
มียากินไหม
กิน
เยอะแยะเลยแบ่งกันกินไปลูกกินไป
ขึ้นไปน้องน้ำ
นู่นน้องน้ำกินอะไร
กินไปลูก
หนูยังกินมาม่าอยู่เลยหนู
น้องน้ำก็สุแบบว่าถ้าจะกินมาม่าก็เสียดาย
โอ้ ก็กินไปวันลูกอันหนึ่งอ่ะ
กินอันนี้ก่อนมาม่ายังไม่อืดหรอก
นั่นอ่ะ KFC ก็ใส่ ถ้วยไปลูกไอจานอีกหนึ่งก็ใส่เฟรนช์ฟรายซอสอะลูกไม่เอาซอสพริกอะเยอะแยะ
ซอสนั้นมีไหม
ไป
อันนี้อันเผ็ด
เผ็ดอันเผ็ดทิ้งเลย
น้องน้ำนั่งไงดีลูก <coughs> สวัสดียัง
ขึ้นว่าลูกนั่งตรงนั้นก็ได้ ซอสจักเนาะอ้าว
กินเลยเหรอ
กินไป
ซอสให้มากี่อัน กินไปเลยรุ่นน่ะไก่นั่นโอ้มีไก่แซ่บวิงด้วยยายไม่กินไอ้แซ่บเลยน้องแก้มนี่น้องแก้มก็ใส่นี่ไปสิลูกนี่ก็เทไปสิลูก ไว้ในกล่องเลย เอาไก่ก็เทใส่จานไปสิลูก น้องแก้มเฟรนช์ฟรายอ่ะเทใส่นั่นแบ่งกินกันเลยลูก กินอะไรเหมือน บ้านไม่มีจานไม่มีถ้วยเลยลูก
เอานั้นออกให้มันนั่นอยู่
ยายกินมันฝรั่งไหมยาย
นี่ไงนี่มันมีที่รองด้วยเนี่ย
อยากกินมัน
ฮะ
อะไรกินไก่
น้องกินไหมมันฝรั่ง เด็กๆกินไหม
อะไรนะพี่
มันฝรั่งกับซอสกีวี
มันฝรั่งอะไรนะซุปมันฝรั่ง
มันฝรั่งไม่ใช่มันฝรั่งบด
กินให้หมดเด้อ ห้ามเหลือ
อร่อย เอาใครจะชิมก็ชิมนะเนี่ยมี
ลูกไว้ให้ฟิว
ช้อน กระดูกไว้ให้พี่ฟิวเขาอยากกิน กินไปเลยอยากกินนั่นน่ะ
จะได้จุ
กองใหญ่แล้ว
ตอนนี้ไม่มีให้กินแล้วต้องมาแกงกลับ
หมดจ้ะ
หมดงบตัวเต็งหมดงบแล้ว ป้าแตงก็ธนาคารมีปัญหา ดีนะยังกดตังค์ได้มันกดไม่ได้นะไม่มีตังค์ใช้หรอก
ไม่ได้กินไก่
ไปถึง KFC เหลือตังค์400สุดท้ายอ่ะที่ดูดิ จนขนาดไหนล่ะ
ระหิว
ลูกกินเนาะ
มืออร่อยใครกินบ้างเนี่ย
ไหนพี่ลองดูสิ
มันฝรั่งบดพี่ชอบน้ำกีวีมันของนี้มันทำอร่อยเฮ้ยน้อยหนู นี่แหละเขาเรียกมันบด ต้องกินกับน้ำกีวี
จับไงไปเธอปลายเตอ อันเผ็ดมันต้องมันเปรี้ยว
น้องน้ำขอบคุณป้าแตงยังลูก
กินเป็นไหม ชิมไหม จ้ากินเลยลูก
ขอบคุณค่ะป้าแตง
อืม
ครับกินเลยกินเลยลูก
เอ อไอ้เก่า
ก็เก็บอ่ะ
นี่ย้ายพริกกิโลหนึ่ง30 บาทเองอะ เอาแบบผสมมา กินไปมะ
น้องน้ำทำก็ไปใกล้ๆลูก กินหนักไปใกล้ๆหน่อยอืม
อร่อยไหมไก่แซ่บ ก็ใส่เครื่องน้ำเค็มอยู่แล้วอย่าใส่เครื่องนั้นเยอะ
อืมเรากินได้หมดเลยเสียดาย
ไปท้องนี่ เปรี้ยว
มันใส่เครื่องนั้นอ่ะมันเครื่องลาบอ่ะ
ไหนมีปีกไหม
เอาปีนย่าๆหน่อย
หนูกินแล้ว
นู่น
แกะปั๊บมี
ลิงจะยกปีกมุนยา
มันก็ผสมกันนั่นแหละยาย
มันมีกี่อัน
มันมีอันเดียวไม่เอาปีก
มีอันเดียวมั้งแล้วก็มีตรงช่วงอกสะโพก
นี่
อกไม่เอา
นู่นนี่ ก็ใส่มาอย่างละชิ้นน่ะ
ไอ้ปีกอก
เออนั่นยายเออนู่นนู่นอะไรนะ
ยาย 5 ชิ้นน่ะ
แสบ ปิ้งแสบ
อันนั้นไหนหมดแล้วบ่
แก้มกินไหมแก้ม เนี่ยมันฝรั่งกินไหมกินเลยลูก
มันดึงปีกไปได้นี่หนูแค่นี้ดาว
อะไร
ให้ย่า
มันดึงปีกออกไปแล้ว
เออมาอันนั้น
ให้ย่า
ไอ้อกอย่าเอามากินหรอก
ยาชอบแทะ กระดูก อืม อร่อย อืม เด็กๆใครจะกิน กินเลยลูกตักไป ชอบกินน้ำมัน แล้วหน้าหนาวสั่งนี้มากินอ่ะแซ่บ
ซอสพริกตรงไหนนะแม่
ซอสพริกกะลอนใหญ่ไงเหนียง
ตรงไหน
แบ่งเอาไปใช้เลยนะเวลาทำเนื้อยงเนื้อย่างอ่ะ
เอาก็ลอกใจน่ะ
เนี่ยข้างนอก
เทเลยคนละขวดคนละขวด
เทเลย นี่คนละขวด
เทใส่คนละขวดคนละขวด
คนละขวดเอาไปเลย
เอาฟิว
ไอ้ปิ๊กอะ
เดี๋ยวมันจะหมดอายุแล้ว
เลี้ยง แต่กำลังหยุดนางจะโต
ชอบ ชอบทำเนื้อยงเนื้อย่างอ่ะเทไปเลย
โตกำลังหยุดนางมันบ้านหนักมันเนาะที่ใส่ขวดใส่ขวดไปเลย
ไปเล่น
ก็นึกว่าจะเห็นกินเนื้อย่างกันไงก็เลยซื้อมาขวดใหญ่ก็แบ่งไม่เห็นมีใครมาเอาไปกินเลย
หรือปรับอยู่น้ำก็ได้ถึงต้นเจิด
นะ
ตอนเธอเนื้อย่าง
เอาพริกเหรอ
ก็พริกนอนเนียนเนอ
ชอบไปซื้อเป็นขวดแพงจะตาย
มาเพชรลัง100
ซื้อ
กว่า
แล้ว
มันต้อง ผสมกับไอ้เนี่ยกินนี้เนี่ยผสมกับไอ้มะเขือเทศหน่อย แต่ไม่งั้นมันไอ้นี่อย่างเดียวมันจะออกเปรี้ยวๆ
ถ้าคุณเวรเปียกตีจมน้ำเท่าผี
โอ้ยโทษที แต่จะมานั่งต่อ กินให้หมดนะ คนอยากกินน่ะกล่องใหญ่อ่ะ
ไม่ต้องเอาไว้เราพากันกินให้หมดเลยเอาไว้แต่กระดูกให้ฟิว
อืม
นู่นหมดอีกแล้วอ่ะฟิวน่ะ
ฟิวมันอยากแล้วไอ้ฟิวมันชอบกระดูก
โรบโรบ
อาบน้ำพอดีเลยฟิวอะร้อนแล้วนี่
อืม ฟิวอาบน้ำสระผมฟิว เนี่ยแดดดีไม่มีลมไม่มีอะไรเลยแบบ
แบบแรกคือไทยใหญ่โอ้ยอันกินแต่เจิ้ง
เปรี้ยงๆเลยอ่ะ
กูจะกินแต่เนื้อใช่ไหม
แต่มันชอบด้วยนะเมื่อเช้ามันยังสะกิดเลย นี่ละครีมยายแป๋ว 1,200ยายแตงไปเขมรก็ไม่ซื้ออะไรแล้วค่ะซื้อเสื้อแขนยาวใส่กลับแค่นั้นแหละ นี่ไงวันที่3ก็ ไปวันเกิดยาก็ซื้อไก่มาก็ทำใส่กล่อง ไปกินเขมรต่อข้าวเหนียวก็นึ่งไปนอนใส่กระติกรถ
จ้า นึ่งข้าวเหนียวกระติก
ไม่ต้องไปซื้อกับเปลืองอะไรมากมาย
ไปซื้อแต่ส้มตำกินก็พอ
จอดปันก็ต้องเฮซี่ผมลบ
เอาเสือไปนอกไปปูกินเหมือนเรานั่งกินไอ้ตรงต้นกำปูน้อยใหญ่ตรงนั้นน่ะ ไม่แวะนะคะวันนี้ไม่แวะนะลำตะคองก็ ของแพงไม่อร่อยด้วยไม่แซ่บ
แพง
ไปงวดที่แล้วเสียความรู้สึกอ่ะไม่อร่อยเลยสักนิดทุกอย่าง ถ้าไปเล่นน้ำมาได้อยู่แต่ว่า
เธ อพูดแต่ปัดยังไงเลย
งวดแรกสงสัยหลานเขามาช่วยแหละโคตรแซ่บมากเลยพออีกวันหนึ่งอ่ะแกทำคนเดียวไม่อร่อยเลยสักนิด งวดที่แป๋วมีโม่มานะยายน่าอร่อยเนาะ นั่นสั่งอย่างละสองอย่างละสอง
พี่ที่อัน
อยู่กอยเนื้อป้าแม่กอยครู
พี่ที่น้องเท็นไปเยี่ยวใส่บ่อกุ้งอ่ะ <coughs> นั่นอร่อย
มันก็เนื้อนั่นแหละยายแต่ว่ามันเนื้อมันอ่อนแล้วมันคาวไงเนื้อวัวอ่อนอ่ะ
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยอ่ะแล้วก็ถ้าไม่อร่อยอ่ะว่าไม่อร่อยเลยอ่ะ ตอนนั้นหลานเขามาแล้ว อร่อย กินขนมก่อน
ฟิว
ไม่ยายเนียง
เพื่อนเราตีนนะมันจะ
กินไก่ KFC
มา เรารวมที่อันนี้กินเรา
ได้หนู
นัวเบื่อเรานะ
อ๋อหนูรักอะไรจริงเนี่ยอันน้องน้ำนะยายชิมด้วยนั่นหน่อยสิ
มาจากกาเฮ้ย
นู่นน่ะนู่นไอ้กล่องน่ะจาน
รถ
ไหนชิมสักนิดดูสิ
อ๋อ
ทะเลสน
รสชาติมันเป็นยังไง
อร่อย หมูบดเอ้ยหมูบดมันบด
มันบด
นี่ ให้ยาด้วย ยายฟิวชอบให้มันกินชิ้นหนึ่งแม่
อะไร เอาเดี๋ยว
ชอบกินขนมไหมเนี่ยขนมขี้หมูอ่ะที่มันเป็นไส้ครีมข้างในอร่อย
มันยังไงหรอก ก็มันนั่นแหละเนาะ
อ๋อข้าวมันบดกับน้ำซอสกีวีเนาะก็อย่างนั้นเลย
มันกินไปทีนี้
อยากกินกินเลยซื้อมาให้แล้ว
โอ้เกี่ยวเยอะหน่อยแน่
น้อยได้ไหม
อุ้ยได้กินตูดด้วย
ดักเลย ดักเลยก็เน่าเลยฮะ
ตูดด้วยอะไรนี่
ไม่รู้
เนื้อ
กินตาม
เนื้อ
กินเตอร์หัวเจ๊เจ้า
ยิ่งพอได้ยินเสียงตูดค่ะแย่งเลย
ถ้าแมคโครมีขายก็ซื้อมาถ้าไม่มีเออ
กินเลย
เราผ่านตลาดเราก็ไม่ได้นึกถึงเนาะ
เอ้ยตรงนั้นน่ะ
ตูดไก่เออตรงหน้าหอนาฬิกามีก็ไปซื้อตรงนั้นแหละ
<coughs> มีพี่ตรงนั้นน่ะ
วันนั้นแมคโครไม่มี ดูแล้วมีตีนอยู่ประมาณ
หมดแล้ว
5 กิโลมั้ง
ซื้อฝั่งเลย
ที่ตั้งไว้
ขนมมันไม่ใช่ไก่ ลองดู
มันหวานชอบ ถ้ามันเลียแล้วหวานหวานมันกิน กินไม่ใหญ่
อืม
ลีลาหน่าฟิว ไอฟิวกินอาหารเม็ดมั้งฟิว
ไม่จ้า
ฟิว
อ่า
ฟิวกินอาหารเม็ดไหม
เปิดตู้
อร่อยอ่ะอ้วน
เดี๋ยวมันจะง่ายอยู่
มาม่าอยู่ในจานนั่นแหละกินให้หมด
แล้วน้องน้ำชากินน้องซีมามาสั่งกินเลย เอาฟิว เร็ว อืม
แม่ เอากุญแจห้อง
นี่ขนม
ไปทำอะไร
บอกมันที่สนามบลอหา
ชาร์จแบต ชาร์จแบตโทรศัพท์
รู้หมด
กินให้เสร็จไป
ฟิวฟิวฟิวมากินอาหารฝรั่งไหมนี่อ่ะ
ไม่กินแล้ว
ไม่บอกงั้น
ฟิวนี่
ฮะ
อืม
ไม่ยัง
ซี่ใหญ่ๆดม
เลย น้องลืมสิเด้
ไอ้ยะ
อาหารหน่อยสิ
น้องประมาณซี
ติงก่อน
แค่นี้อ่ะ
น้องบอกกินไปเถอะ
เออมันค่อยๆเคี้ยว กินไปนะกิน อย่าลีลาหลายข้าวไม่กินต้องกินอาหารเม็ด
นี่หอย
นะกินดูที่แสบบ่
เรียเอ๊ะเขาเคี้ยวเขากรอบๆ
อยากพูดใจฟันเสร็จเมื่อกี้เอง พูดใจฟันนะ
30 บาทโอเคเนาะ
มันเยอะเนาะ
ไม่แค่ฟันก็กินต่อ
เออ 30 บาท แต่พวกนั้นละแพงไอ้ก็ไม่แพงหรอกก็50 บาท50 บาท แป้งแชมพูหมาสเปรย์
เล่นก็เอง
เอาหมดแล้วจะไงกินแมวมือ
มันจะแห้ง
อยู่เต้นน่ะฟิว เอาอีกไหมคะน้องฟิว
ที่จะ ลายเยอะ
อ่ะ
เอาน้ำให้ป้าแตงหน่อยเด้อ
สงสัยมันเบื่อ
บอกมาม่า
ตักตา
มั้ง
นี่เหรอ
เตะนะครับ
เล็บแมวน่ะ
อ่ะกินไป
แซ่บ หมูเด้งอร่อยกว่าเขา
ไง สงสัยมันเบื่อจริงๆมันเลยถึงอยากเคี้ยวแบบกัดนะ บำรุงฟันหนังมันกินเยอะไม่ดีพวกข้าวอ่ะ พวกไอ้
มันก็เบื่อเหมือนเราแล้วเลยพี่
ไก่
เป็นเบาหวาน
ไม่ใช่มันกินเยอะมันทำให้ขนร่วงพวกนี้
เราเตอร์น้ำใหญ่สนับสนุน
ใคร
ก็เดอะจะมั่ง
ใหญ่
อ๋อ
ไม่ไปรถไฟกระเดอะ
ลาเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีขอบคุณคนเลี้ยงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เย้ <laughs> ถูกใจอีตุ๊ด